ก่อนจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ มาฝากกับ BENZ NK Star Fest 2025 โอกาสเดียวที่คุณจะได้ครอบครองดวงดาวได้ง่ายๆ พร้อมรับข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธ ดาวน์ 5%ทุกรุ่นทุกคัน ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปชมใน Catalog Online ของเราได้ที่ www.benznk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ใครที่ตามหารถรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องรู้ว่าหายากมากๆ กับเกียร์ 9 Speed กับ Mercedes-Benz SLK 200 AMG กับรุ่นเกียร์ 9 Speed คันนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น SLC 300 นะครับ ซึ่งเปลี่ยนเกียร์เนี่ยไปใช้รุ่นเดียวกับตัว SLC 300 เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าผลิตมาน้อยมากๆ มีตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นไปนะครับ ที่สำคัญเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc Turbo 184 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 300 นิวตันเมตร เกียร์เขาจะเป็นคันเกียร์เล็กๆนะครับ ดันขึ้นดันลงสะดวกสบายมาก และดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวรถนะครับ เป็นรถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ คันนี้เข้าศูนย์ได้ทุกที่เลยนะครับ ถ้าลูกค้ากังวลเรื่อง service หลังการขายนะครับ ก็มาที่เบนซ์เคของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง AMG แบบนี้เลยนะครับ เท่ๆเลย กันชนหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Diamond Radial Grille เรียบร้อยนะครับ หลังคาตอนเปิดก็สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สามารถเปิดรับลมตอนกลางคืน หรือว่าไปหน้าหนาวก็เปิดรับลมได้เลยนะครับ บรรยากาศดีๆ แล้วประตูเนี่ยมาพร้อมกับระบบ Keyless Go ให้เรียบร้อย พร้อมระบบ Push Start ในตัวรถนะครับ นี่เราปิดให้ดูนะครับ หลังคาด้านบนครับก็เป็น Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเพราะว่าเขาปิดทึบมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวดีไซน์นะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างเป็นแบบ AMG เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ท้ายเป็นขนาดสั้นเป็นแบบ roadster 2 ประตูนั่นเอง ติด spoiler lip ด้านบนนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ นี่เวลาเราปิดอยากรู้ใช่ไหมครับว่าห้องจุความสัมภาระเนี่ยมันจะประมาณไหน นี่ เราก็เปิดตรงนี้มาเลยนะครับ โอเค กว้างๆอย่างนี้ก็เดินทางใบใหญ่ได้เลยนะครับ กดปิดมานะครับ เราถึงจะเปิดหลังคาได้ด้วยเช่นเดียวกัน สนใจ SLK 9 Speed ที่หายากมากๆคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตด้ายหนัง Nappa นะครับ เดินด้ายแดงแล้วก็ stitching ด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยก็จะเป็นแบบสีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แบบสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็เป็น Memory Package ที่เบาะคู่หน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ นี่ตัวพวงมาลัยก็ปรับได้ด้วยเช่นเดียวกัน คันนี้นะครับเลขไมล์เป็นแค่ 64,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ ตัวนี้ option ก็จะมาแบบนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Analog Clock นะครับ ตัวจอนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเขาก็จะมี Heating Seat นะครับ ตัวนี้และนี่ที่สำคัญนะครับในรุ่น 9 Speed นะครับ เห็นไหมครับ คันเกียร์แบบเล็กๆเลย เวลาเราปรับนะครับเราก็ดันลงดันขึ้นเท่านั้นเองนะครับ กับ SLK 200 AMG 9 Speed คันนี้นะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ครับ รถปี 2015 นะครับ เลขไมล์น้อยนะครับ เพียงแค่ 64,000 กิโลนะครับ ราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวจบรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น SLC หายากมากๆนะครับ และที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ